แต่แต่ จอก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  จอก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  เสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ นักเรียนคิดว่าเสียงอะไรลูก ถ้าจ๊อกจ๊อกแบบนี้เสียงอะไร โอ้ยหิวจังเลย โอ้ย คุณตาครับคุณตาหิวจังเลยครับคุณตา คุณตาครับหิวหิวหิว โอ้ใจเย็นๆนะหลานเอ้ย ยายเขากำลังทำกับข้าวอยู่นะอดทนหน่อยนะหลาน โอ้ยผมหิวตาลายหมดแล้วครับคุณตา ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท้องต้องร้องเวลาผมหิวข้าวด้วยอะครับ โอ้ สงสัยงั้นเหรอลูกครับคุณตาสงสัยมากๆด้วยไม่ได้สงสัยธรรมดาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันตรงนี้ ตาจะเล่าให้ฟังนะหลานเอ้ย ไอ้คำว่าหิวเนี่ยแปลว่าสารอาหารในเลือดเริ่มน้อยลงน้อยลงอวัยวะในระบบย่อยอาหารของร้านน่ะก็เลยทำงานเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเสียงดังต๊อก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  อ๋อคุณตาครับผมก็ยังไม่เข้าใจคุณตาอยู่ดีแหละครับหมายความว่ายังไงอะ เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ตามีภาพให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านดูภาพนี้นะ เวลาสารอาหารในเลือดใกล้จะหมดนะเจ้าหน่วยรับความรู้สึกต่างๆเนี่ยจะคอยส่งเสียงร้องบอกอวัยวะอื่นๆสมมติว่าเจ้าตุ๊กตาตัวสีฟ้าสีเขียวและสีชมพูเนี่ยนะร้านเอ้ยเป็นหน่วยรับความรู้สึกเวลาที่สารอาหารน่ะมันลดน้อยลงไอ้เจ้าหน่วยรับความรู้สึกก็จะส่งเสียงไปบอกอวัยวะอื่นๆว่า ฉันต้องการหน่วยรับฉันต้องการอาหารฉันต้องการอาหารฉันต้องการอาหารในขณะที่มันส่ง สัญญาณไปบอกคนอื่นนั่นมันจะส่งในรูปของ คลื่นไฟฟ้า อ่าชวับชวับชวับโอ้ อย่างนั้นเลยเหรอครับคุณตาส่งแบบคลื่นไฟฟ้าเลยเหรอครับใช่แล้วหลานเอ้ย ว้าวมันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน เมื่อคลื่นไฟฟ้าปรากฏขึ้นระบบประสาทก็จะสั่งคลื่นไฟฟ้าเหล่านั้นให้วิ่งด่วนจีไปชนเข้ากับกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กนะร้านเอ้ย ว้าว มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับคุณตา ใช่ใช่ใช่แล้วยังมีอีก เมื่อคลื่นไฟฟ้าวิ่งเฉียวไปชนกับกระเพาะอาหารดังจึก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  ต่อมาพวกคลื่นไฟฟ้าก็วิ่งไปชนลำไส้เล็กบ้างจึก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  โอ้ เป็นอย่างนั้นเหรอครับคุณตา ใช่แล้วใช่แล้วเอ้ายังมีต่อยังมีต่อพอชนกันจุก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  ยังมีต่อนะหลานเอ้ย ทั้งลำไส้เล็กกับกระเพาะอาหารตกใจที่ถูกคลื่นไฟฟ้าชนพวกมันก็เลยส่งเสียงร้องบ้างแล้วก็หดเป็นวง หดเป็นวง โอ้ครับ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 เป็นยังไงล่ะครับหดเป็นวงก็พอเมื่อมันหดเป็นวงนะหลานเอ้ยไอ้ท้องของหลานมันก็จะม้วนเข้าไปบีบตัวเข้าไปหดเป็นวงและในที่สุดนะหลานเอ้ยท้องของหลานมันก็จะร้องจอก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  โอ้ เหรอครับคุณตา มีหน้าล่ะในขณะที่ท้องผมร้องผมก้มมองท้องผมผมสังเกตว่ามีบางส่วนหดตัวมีบางส่วนไม่หดตัวแล้วมันก็ยังดังจอกจอกด้วยอะครับ นั่นแหละนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละหลานเอ้ย โอ้ถ้าอย่างนั้นนะแล้วยังไงต่อล่ะครับคุณตา เสียงท่อทางเดินอาหารที่ติดกับกระเพาะด้านล่างบีบตัวแล้วก็หดเป็นวงแล้วก็ดังจอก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 โอ้แล้วทีนี้อวัยวะทุกชิ้นก็บีบตัวพร้อมๆกันใช่ไหมครับคุณตาถูกต้องหลานเอ้ยถูกต้องอวัยวะทุกส่วนนั้นก็จะบีบตัวพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กเป็นทางเดินของอาหารมันก็จะบีบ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 แล้วมันก็ร้องเสียงดังกันจอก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 กระเพาะอาหารถ้าทางเดินของอาหารติดกับกระเพาะอาหารลำไส้เล็กส่วนต่างๆนี้บีบตัวบีบตัวโอ้พากันส่งเสียงร้องดังระงมเลยหลานเอ้ย โอ้ยว่าแล้วตาก็เริ่มหิวแล้วล่ะหลานเอ้ยจอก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  อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่แค่ผมสิคะที่ท้องร้องคุณตาก็หิวเหมือนกันเพราะว่าคุณตาท้องร้องแล้วหมายความว่าสารอาหารในเลือดของคุณตาก็เริ่มน้อยลงแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับคุณตาโอ้โหใช่แล้วร้านรักแม่เจ้านี่มันช่างฉลาดเหมือนตาจริงๆเลยว่าแล้วสองคนก็เป็นไงคะหิวแล้วหิวตาลายแล้วด้วยยายยายโอ้ยหิวแล้วยายยายโอ้ยยายครับเร็วเข้าครับหิวแล้วเอาละค่ะปรบมือให้กับนิทานของคุณครูหน่อยค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหิวนะคะหิวแล้วอย่าอดนะคะหิวแล้วอย่าอดถ้านักเรียนทานข้าวให้เป็นเวลานักเรียนก็จะไม่หิวนะคะฝึกทานข้าวให้เป็นเวลาหนึ่งวันเราทานข้าวกี่มื้อ กี่มื้อ สามมื้อมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อ เย็นนะคะเราต้องทานให้ครบไม่อย่างนั้นแล้วสารอาหารในเลือดก็จะลดน้อยลงพอลดน้อยลงเราจะรู้สึกหิวพอเราหิวแล้วเป็นไงคะท้องก็จะร้องดังจ๊อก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 ใช่หรือเปล่าอ้าวฝากไว้อ้าวงานของเราทำให้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนำส่งคุณครูด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในในวัน ศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ